คุณว่าเป็นเรื่องที่โชคดีไหมครับ ถ้าคุณได้รับของขวัญ แล้วถ้าของขวัญนั้นมันสามารถทำนายชะตาชีวิตของคุณไปตลอดกาลได้ล่ะ คุณว่าของขวัญนั้นเป็นคำอวยพรหรือเป็นคำสาปสำหรับคุณครับ วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาดูของขวัญที่ชายคนหนึ่งได้รับตั้งแต่แรกเกิด และมันกลายเป็นทั้งคำอวยพร และเป็นคำทำนาย และอาจเป็นคำสาปก็ได้ในมุมมองของใครบางคน และผมเชื่อว่าของขวัญทั้งสามสิ่งนี้ ถ้าเราเรียนรู้จากมัน เราน่าจะได้อะไรดีๆ ติดเนื้อติดตัวกลับไปด้วยครับ มาฟังกันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ FANG TEE PODCAST ครับ ใน อี พี นี้คงต้องบอกว่า Merry Christmas and Happy New Year นะครับทุกคน ก็ที่ต้องพูดคำนี้เนาะ เพราะว่าใน อี พี เนี้ยครับ เราจะลงหลังวันคริสต์มาสไปหนึ่งวันนะ อ่า แล้วก็ ก็ถือโอกาสเลยแล้วกันนะครับ เป็นการ เอ่อ อวยพรให้ทุกคนนะครับ เป็นการอวยพรวันคริสต์มาสย้อนหลังด้วยเนาะ แล้วก็อวยพรวันปีใหม่ล่วงหน้าไปเลยนะครับ ก็ Merry Christmas and Happy New Year ทุกคนนะครับ ก็ปีนี้ครับ เมื่อวานนี้ใครได้ของขวัญอะไรไปก็ขอให้ได้ enjoy นะครับ แล้วก็ของขวัญที่ผมจะให้ได้จากรายการของเราตอนนี้ก็คือคำพูดดีๆไม่กี่คำเนี่ยนะครับ ที่อยากบอกให้ทุกคนครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรงครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่เป็นสุขสงบแล้วก็มีพลังตลอดปีและตลอดไปเลยนะครับ เอาล่ะ เมื่อเราเริ่มต้นด้วยการอวยพร เมื่อเราเริ่มต้นด้วยการพูดถึงของขวัญ เมื่อเราพูดเริ่มต้นถึงวันคริสต์มาสแน่นอนครับ ใน อี พี นี้ FANG TEE PODCAST ของเราก็จะมาพูดถึงในธีมของวันคริสต์มาสนั่นเอง แต่ก็ผมคงไม่ได้พอยต์ไปในประวัติวันคริสต์มาสอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าได้บทเรียนจากวันฮาโลวีนแล้วว่าแบบเฮ้ย เราเล่าเยอะไปหน่อยนะแก เพราะนั้นเอาบางส่วนละกันครับที่อยากมาเล่าให้ฟังครับ อย่างแรกเลยครับวันคริสต์มาสที่พวกเราเฉลิมฉลองกันอยู่เนี่ยเนาะ เราก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าวันคริสต์มาสเนี่ยเป็นวันประสูติของพระเยซูคริสต์เนาะ แล้วก็เราจะจัดวันคริสต์มาสขึ้นเนี่ยในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปีนะครับ ซึ่งทราบใช่ไหมครับว่าในไบเบิลไม่มีนะครับว่าวันคริสต์มาสคือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม อ่า คือสำหรับในวันเรื่องวันคริสต์มาสเนี่ยครับ มันอาจจะต้องย้อนกลับไปใน ในยุคโบราณเนาะ ที่คริสตศาสนาเนี่ยครับ เริ่มเข้าไปสู่ในอาณาจักรของโรมันหรือในกรุงโรมนั่นเองนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่มีวันคริสต์มาสเกิดขึ้นเนาะ มันยังไม่มีเรื่องราวเหล่านี้เลยครับ จนกระทั่งเมื่อคริสตศาสนาเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็ ศาสนาแบบเพแกนที่บูชาเทพซูสอาพอลโลอะไรเงี้ยพังทลายลง แล้วจะทำยังไงให้คริสตศาสนาไปสอดรับกับสิ่งเหล่านี้ได้พอดิบพอดี ก็เชื่อกันว่าเขาก็เลยไปหาวันวันหนึ่งครับที่มันอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยแหละที่ใกล้เคียงกันมันอาจจะชื่อว่าวันอ่า Winter Solstice หรือวัน Saturnalia เนี่ยครับที่มันจะอยู่ในช่วงของ ช่วงวันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้การประสูติของพระเยซูคริสต์เนี่ยเข้าไปเล่าเรื่องพวกนี้แทนเพื่อเป็นการบอกว่าโอเคฉันไม่นับถือแบบเดิมแล้วนะฉันจะเดินทางบนเส้นทางใหม่ที่เรียกว่าเส้นทางของคริสตศาสนิกชนนั่นเองอันนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆครับของวันคริสต์มาสว่าทำไมเราถึงมาฉลองวันคริสต์มาสในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมของทุกปีนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่พอยต์หลักของเราเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเกริ่นนำแล้วกันครับให้ให้ได้เข้าใจว่าเออถ้าไปคุณไปค้นในไบเบิลน่ะคุณจะไม่เจอนะ <laughs> ว่าพระเยซูประประสูติในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมคุณจะไม่เจออย่างนั้นนะครับ โอเค สิ่งที่ผมจะพอยต์ไปในวันนี้ครับเราก็อยากเล่าให้ทุกคนได้ฟังครับก็คือว่า แน่นอนครับเมื่อมี ใครสักคนหนึ่งได้เกิดขึ้น เมื่อถึงวันเกิดของใครสักคนหนึ่งก็ย่อมได้รับของขวัญ และถ้าของขวัญ ชิ้นนั้นนะครับ มันเป็นของขวัญที่ กลายเป็นคำทำนาย ชีวิตของคนคนนั้นไปด้วยมันจะเป็นยังไงบ้าง เช่นเดียวกับชายที่ เรา เชื่อว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างพระเยซูคริสต์ครับ แม้ท่านจะไม่ได้เกิดในวันที่ยี่สิบห้าธันวาแต่ท่านเกิดในวันคริสต์มาสเนาะ ในวันคริสต์มาสที่ท่านเกิดเนี่ยครับ ท่านก็ได้รับของขวัญ มาจาก บุคคลที่เรียกว่า Magi ของขวัญที่ท่านได้รับมีอยู่สามอย่างครับ นั่นคือ ทองคำ กำยาน และเมอร์ครับ เมอร์ภาษาไทยเราเรียกว่ามดยอบเนาะ มดยอบเนี่ยมันเป็นเหมือนอ่า พูดไงดีเป็นเหมือนน้ำยา ที่ไว้ใช้ดูแลศพอะครับ อ่าเป็นเครื่องหอมที่เอาไว้ดูแลศพเนาะ จาก Magi ทั้งสามคนในวันที่ พระเยซูคริสต์ทรงประสูติขึ้น และ ในของขวัญทั้งสามที่สาม Magi นำมามอบให้เนี่ยครับ มันก็มีคำทำนายแฝงอยู่ มีความหมายแฝงอยู่ในนั้นด้วย เขาบอกว่าพระเยซูคริสต์ได้รับทองคำ นั่นเป็นสัญลักษณ์ ของกษัตริย์ที่เหนือกษัตริย์ครับ ทองคำเนี่ยครับจะเป็นสิ่งที่กษัตริย์เท่านั้นที่จะได้ใช้เนาะเราจะดูจากราชวงศ์ทั่วโลกเนี่ยจะประดับประดาไปด้วยทองคำต่างๆนานา แต่พระเยซูคริสต์ ไม่ใช่เพียงกษัตริย์ของโลกมนุษย์ครับ แต่เป็นกษัตริย์ที่เป็นกษัตริย์ในอาณาจักรแห่งจิตใจ เป็นกษัตริย์ที่เป็นผู้นำทางให้มนุษย์โลกเนี่ยครับ กลับไปคืนดีกับพระบิดาหรือพระผู้เป็นเจ้า เป็นกษัตริย์ผู้ที่เปิดทาง ที่จะมา ทำให้เราอะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ได้ไถ่บาปจากบาปแรกบาปกำเนิดที่ติดตัวพวกเรามา นั่นก็คือ บาปของการที่อดัมและอีฟไปกัดลูกแอปเปิลนั่นเอง ทำให้มนุษย์เราถูกขับออกจากสวนอีเดน ลงมาอยู่ในโลกของเรานี่เองนะครับ เพราะนั้น ทองคำครับ ก็เลยเป็นสัญลักษณ์ ของการที่บอกว่า เด็กหนุ่มคนนี้เด็กน้อยคนนี้ เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ และจะเป็นกษัตริย์ที่อยู่ในแดนจิตใจของเรา อันที่สองครับกำยาน แน่นอนครับเมื่อพูดถึงเรื่องกำยาน กำยานเป็นสิ่งที่เราพบได้ในทุกศาสนาเลยครับ กำยานเป็นเครื่องหอมที่จุดไว้บูชาเทพ ที่จุดไว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่จุดไว้ ทำสักการะในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ จะอยู่ตามเทวาลัยเทวสถานต่างๆดังนั้นนะครับความหมายของกำยานก็คือ เด็กคนนี้ครับเขาเกิดมาพร้อมกับความศักดิ์สิทธิ์และความบริสุทธิ์ เขาคือผู้บริสุทธิ์และคือผู้ศักดิ์สิทธิ์เขาคือพระบุตร ของพระเป็นเจ้า และสุดท้ายครับเมอร์หรือมดยอบ เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความของความตายครับและการไถ่บาป นี่คือสามสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้รับตั้งแต่เกิดครับ โดยสามเมจายนำมามอบไว้ให้ เมื่อสามเมจายได้มอบสิ่งนี้ พระเยซูคริสต์ ก็ได้ดำเนินชีวิตไป สิ่งที่น่าสนใจคือ ของขวัญทั้งสามสิ่งนี้ กลับเป็นของขวัญที่ส่อง และแสดงเส้นทางในการดำเนินชีวิตของพระองค์ด้วย พระองค์กำเนิดมาครับด้วยการได้รับทองคำ ทองคำเนี่ยครับทำให้พระองค์กลายเป็นผู้นำของชนทั้งหลายครับ ที่เชื่อ ในพระบุตร ของพระเป็นเจ้า ทำให้พระองค์ครับได้เดินทางครับและแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆครับ เพื่อให้คนได้เข้ามา สัมผัสว่า พระองค์อ่ะ มีความบริสุทธิ์และมีความชอบธรรม ในการเป็นพระบุตรของพระเป็นเจ้าจริงๆนะ และทุกวจนะของพระองค์ คือวจนะจากพระเจ้า ที่อยู่บนฟ้าสวรรค์ ส่งมาถึงพระองค์เพื่อเผยแพร่ ให้คนได้รับรู้ และเมื่อใครก็ตามที่อยากที่จะ เคารพนบนอบต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเบื้องบน แล้วมีจิตศรัทธาที่มากพอเธอสามารถ ทำนมัสการได้เลยทำไปได้เลย ผ่าน แล้วก็ไปคอนเน็กกับพระเป็นเจ้าผ่านตัวเองได้เลยแต่ถ้าเธอยังไม่มีกำลังพอ มาที่ฉัน ให้ฉันเป็นผู้ช่วยเป็นสื่อกลาง ที่จะสื่อสาร กับเธอและพระผู้เป็นเจ้า และสุดท้ายครับคือ วาระสุดท้ายของพระเยซูคริสต์คือ ท่านตายเพื่อไถ่บาปให้กับพวกเรา ท่านถูกตรึงไว้บนกางเขน เพื่อไถ่บาปทั้งหมดให้กับพวกเรา นี่คือของขวัญครับที่แสดงถึงชีวิต ของชายที่ชื่อเยซู และเราลองมองครับว่าของขวัญเนี้ยกับบอกเส้นทางตั้งแต่กำเนิด ไปจนสุดทางก็คือการตายของพระเยซูคริสต์ได้เลย ซึ่งเป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์มากครับ คราวนี้สิ่งที่ผมสนใจมากเป็นพิเศษกับเรื่องนี้ครับ แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของขวัญและเส้นทาง แต่เราลองมาดูครับว่า ของขวัญและเส้นทางเหล่านี้ มันบ่งบอกอะไรกับเราได้อีก อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเองก็ไม่ใช่คริสตศาสนิกชนเนาะผมไม่ใช่คริสเตียนหรือผมไม่ใช่คาทอลิกนะครับเพราะนั้นถ้าผมพูดอะไรผิดไป พี่น้องที่เป็นคริสเตียนหรือเป็นคาทอลิกหรือเป็นศาสนิกชนเอ่อเป็นคริสตศาสนิกชนเนาะสามารถที่จะเข้ามาไขความเข้าใจผิดของผมได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมไปอ่านมาแล้วผมก็รู้สึกว่าเออผมตีความไปแบบนี้เนาะ หลังจากที่ผมจะเล่าเรื่องต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกเลยครับสำหรับผมเองครับของขวัญชิ้นแรกที่พระเยซูได้มาคือทองคำ นอกจากเป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์เหนือกษัตริย์กษัตริย์ที่อยู่ในดินแดนจิตใจของอะไรแล้วสำหรับผมอะ ทองคำเนี่ย มันยังสื่อถึงความ จริงแท้ได้ด้วยนะ คุณลองคิดดูดิครับ ทองคำเนี่ยเป็นโลหะ ไม่กี่ชนิดบนโลกใบนี้นะ ที่ไปอยู่ตรงไหนก็มีมูลค่า ไปอยู่ประเทศไหนก็มีมูลค่า ดูในราชวงศ์ของบ้านเราก็ได้ครับ ดูในหนังๆจักรๆวงศ์ๆอะไม่ต้องราชวงศ์หรอก ในหนังๆจักรๆวงศ์ๆบ้านเราอะเวลาแบบเกี่ยวกับหนังเกี่ยวกับแบบพูดถึง เอ่อ พระเจ้านู้นพระเจ้านี้ใน ใน ใน ในหนังจักรๆวงศ์ๆอะเนาะ ทุกของใช้อะก็จะเป็นทองหมดเลย แล้วพอคุณไปดูในหนังยุโรปหนังฝรั่งอะไรเงี้ยครับ ก็มีทองปรากฏอยู่ในนั้น หนังจีนฮ่องเต้จักรพรรดิก็ใช้ทอง เราจะเห็นได้ว่าทองอะครับ มันอยู่ที่ไหนมันก็มีค่า ผมเลยรู้สึกว่ามันสะท้อนอยู่ สองสาม อย่างในตัว ในตัวของพระเยซูคริสต์ด้วย ในตัวคำสอนด้วย นั่นก็คือว่า ผมเชื่อว่าทองที่เมจายให้กับพระเยซูคริสต์อะครับ เพื่อบอกว่าพระองค์คือ คือพระบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง พระองค์คือสัจธรรม พระองค์คือความจริง พระองค์คือความรักอย่างแท้จริง และไม่ว่าจะไปอยู่ไหนอะ พระองค์คือความจริงของโลกใบนี้ สิ่งที่พระองค์พูด คือสิ่งที่ถูกส่งมาจากฟ้าสวรรค์จริงๆ และสิ่งที่พระองค์ตรัส สิ่งที่พระองค์ทำ คือโองการที่ได้รับจากพระบิดาที่อยู่เบื้องบน เพราะนั้นสำหรับผมอะครับ ทองคำจึงไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความเป็นกษัตริย์ แต่ทองคำยังคือความจริงแท้ และคือความจริงที่พิสูจน์ได้ ทุกคนสัมผัสและพิสูจน์ได้ว่านี่คือของแท้หรือของปลอม ผ่านการน้อมนำสิ่งนั้นเข้ามาปฏิบัติและปรับใช้กับชีวิตของตัวเอง เหมือนกับที่ถ้าคุณมีทอง หนึ่งบาท คุณเอาไปชั่งที่ไหนก็ตาม แม้ราคามันจะบวกลบไม่เท่ากัน แต่น้ำหนักมันจะเท่ากันเสมอ และทุกคนก็จะมองว่าสิ่งนี้คือโลหะที่มีค่าที่เรียกว่าทอง เหมือนกันทั่วโลก อันนี้คืออันแรกครับที่ผมสนใจ อันที่สองครับ กำยาน อย่างที่เราบอกไปครับ กำยาน กำยานเป็นสิ่งที่มีในทุก ทุกความเชื่อ อ่า แม้แต่ในพุทธศาสนาแบบบ้านเราเองนะ พุทธศาสนาแบบเถรวาทบ้านเราเนี่ย ก็ยังมีสิ่งที่ซุกซ่อนนะครับ อยู่ในเรื่องของกำยานซุกซ่อนอยู่ เออ แต่เราไม่เรียกมันว่ากำยาน เราเรียกมันว่าธูป สังเกตไหม เวลาเราไปซื้อธูป ซื้อธูป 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 เวลาเราไปดูที่สลากอะครับ ที่สลากที่ติดไว้ข้างหน้า เราจะเห็นเลยว่ามันคือธูปหอม ธูปหอม ธูปหอม นั่นแหละ จริงๆธูปกับกำยานคืออันเดียวกันนะครับ แล้วก็หลายๆคนอันนี้แก้ความเชื่อให้ด้วยนะครับว่า เราจุดธูปสามดอก หมายถึงอะไร จุดธูปสามดอก หมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันนี้ไม่ถูกนะครับ อันนี้ไม่ถูกต้องตามหลักนะ บอกไว้ก่อน อันนี้ในทางพุทธนะ ไม่ถูกต้องนะครับ ธูปสามดอก สามเหมือนกัน แต่ไม่ได้พูดถึง เอ่อ องค์สามครับ ที่เป็นไตรรัตนะ แต่พูดถึง ปัญญาสามหรือคุณสามของพระพุทธเจ้าต่างหาก อย่างแรกครับ พระพุทธเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณ อย่างที่สอง พระ พระพุทธเจ้ามีพระวิสุทธิคุณ อย่างที่สาม พระพุทธเจ้ามีพระปัญญาธิคุณครับ และนี่คือความหมายที่เราจุดธูปสามดอกนี้ เพื่อบูชาพระพุทธเสมอ เพราะเรากำลังย้ำยืนยันว่า พระพุทธ มีคุณสมบัติพิเศษสามอย่างนี้ มีพระมหากรุณาธิคุณ คือพระองค์เมตตาสรรพสัตว์อย่างยิ่งใหญ่ไพศาล พระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์ มีพระวิสุทธิคุณ คือเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ไกลแล้วจากกิเลสผู้ทำนิพพานให้แจ้งได้ในทิฏฐธรรมหรือปัจจุบันทันที และสามครับ ท่านมีพระปัญญาธิคุณครับ คือท่านมีมหาปัญญาที่ส่องสว่างทำให้โลกนี้กระจ่างแจ้งและพ้นจากทุกข์ภัยอันตรายอันเกิดจากกิเลสต่างหาก และการจุดธูปสามดอกเนี่ยครับ ให้มันมีควัน โพยพุ่งขึ้นไป คือการบอกว่า ปัญญาทั้งสามนี้อยู่ที่ไหน ก็จะทำให้ที่นั่นฟุ้งเฟื่อง แล้วก็ส่งกลิ่นขจรกระจายไป ในทุกสารทิศ นี่คือเหตุผล ในการจุดธูปหอม หรือจุดกำยาน ในอีกเหตุผลหนึ่งครับ การจุดเครื่องหอมบูชาเทพต่างๆ อันเนี้ย คือเราเป็นการ เป็นอมิสบูชาครับ ที่เป็นการบูชาด้วยเครื่องหอม ในบาง ในบาง ความเชื่อเนี่ย เขาก็จะมีเครื่องหอมเฉพาะของแต่ละเทพแต่ละองค์เลยด้วยซ้ำไป นะครับ ว่าการบูชาแต่ละ แต่ละเครื่องหอมเนี่ยมันจะได้อะไรยังไง นะครับ อันนี้กลับมาในหลักการของเราครับ ในเรื่องที่เราคุยกันที่บอกว่า พระเยซูคริสต์ได้ ได้กำยานเป็นของขวัญ ผมก็เชื่อว่าไม่ได้ต่างอะไรจากพุทธมากนะ เพราะกำยานนั้นนะครับ มันทำให้คนที่สูดดมอ่ะ มันรู้สึก โล่งอ่ะ แล้วก็เข้าถึงความศักดิ์สิทธิ์ได้ง่าย และผมเชื่อว่าคนที่สัมผัสกับความรักของพระเยซูคริสต์เขาก็จะสัมผัสถึงพระเป็นเจ้าได้ง่ายขึ้น เขาก็จะสัมผัสถึงสัจธรรมที่พระเยซูคริสต์ ได้พูดได้เผยแผ่ได้ง่ายมากขึ้น และสุดท้ายครับ เมื่อเราดมกำยานแล้ว เราได้รับวจนะของพระคริสต์เข้ามาในจิตใจแล้ว มันสัมผัสได้ว่าตัวเราเปลี่ยนแปลง และเราสามารถที่จะกระจายสัจธรรมนั้นน่ะออกไปให้ผู้คนได้มากขึ้นด้วย นี่เป็นอันที่สองครับ ที่ผมรู้สึกว่าผมได้รับจากการเรียนรู้เรื่องนี้ และอันสุดท้ายครับคือเมอร์สหรือมดยอบ เมอร์สเขาพูดถึงเรื่องความตายและการยอมรับและการไถ่บาปฮะ แน่นอนครับว่าเมื่อเราเป็นมนุษย์อะเราหนีไม่พ้นเรื่องความตาย เราหนีไม่พ้นเรื่องความเปราะบาง เราหนีไม่พ้นเรื่องความทุกข์ และเมื่อเรายอมรับมันด้วยจิตใจของเราที่สุดท้ายแล้วเราก็ย่อมตาย ผมว่าสิ่งนี้มันเปิดทางเลยนะ ให้เราได้แบบเข้าถึงสภาวะทางธรรมชาติได้อย่างแท้จริง และในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเราได้ตระหนักและระลึกถึงว่า แต่ก็ยังมีใครบางคนนะ ที่ยอมรับความตายนี้ไม่ใช่เพื่อตัวเขา แต่เพื่อโลกนี้ ได้กลับไปสู่อีเดนได้อีกครั้งหนึ่ง ชายคนนั้นชื่อเยซู และเมื่อเราได้สัมผัสสิ่งนั้นจากเรื่องเล่านี้ และทำให้เราได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ และได้สัมผัสความยิ่งใหญ่ของพระเป็นเจ้าได้ ผมเชื่อว่าในวาระจิตของเราแบบนั้นนะ มันจะทำให้เราไม่ได้กลัวต่อความตาย แต่ทำให้จิตของเราได้เข้าใกล้กับพระผู้เป็นเจ้าได้ด้วย อันนี้สำหรับผมอะผมผมเซนได้ในประมาณนี้เนาะ แล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยครับคือความหมายที่อยู่เบื้องหลังของของขวัญนี้ คราวนี้กลับมานิดเดียวครับในสู่หนทางของการเดินทางในชีวิตเราคือ เมื่อไหร่ก็ตามครับ ที่เรารู้สึกว่าเราจะเดินทางในชีวิตเนี้ย และเราไม่มีของขวัญอะไรเลย ผมว่าการ adopt ของขวัญทั้งสามสิ่งนี้ของพระเยซูคริสต์เข้ามาอยู่ในตัวเรา ในมุมมองและความเชื่อแบบเรานะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อแบบคริสต์ ไม่จำเป็นต้องมาเชื่อแบบอะไรเลยนะ แต่ผมสำสำหรับผมอะผมรับสามของขวัญนี้เข้ามาแล้วเชื่อในแบบผม แล้วเดินตามสามของขวัญนี้ไปอะผมเชื่อว่ามันทำให้ชีวิตของเรามันง่ายขึ้น ง่ายขึ้นยังไงครับ อย่างแรกคือ ถ้าเราเชื่อว่าเรากำลังเดินทางในโลกนี้ครับ ด้วยเส้นทางในความเป็นตัวเราอย่างแท้จริง เราจะกลับมารับผิดชอบในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือทองคำในชีวิตของเรา ทองคำในชีวิตของเราคือหน้าที่เดียวในชีวิตคือการรับผิดชอบตัวเราเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ทุกสิ่งที่เราทำครับ เมื่อเราทำเพื่อตัวเองได้ เราก็ทำเพื่อคนอื่นได้ และการทำเพื่อคนอื่น เราจะได้รับผลตอบแทน เป็นสองอย่างครับ หนึ่งครับ เป็นเงินเดือน แน่นอนครับว่าเราทำงานเราต้องได้เงินเดือนเนาะ เราต้องได้ค่าตอบแทน เราต้องได้อะไรก็ตาม แต่กับอีกอันหนึ่งครับ เมื่อเราทำอย่างสุดจิตสุดใจ ทำอย่างสุดความสามารถ ผลงานนั้นครับ จะส่งผลให้เราได้รับความสุข ได้รับชื่อเสียง ได้รับเกียรติยศที่เป็นนิรันดร์ครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรเลย ขอแค่คุณทำหน้าที่นั้น อย่างที่คุณสมควรจะทำก็พอ และสุดท้ายครับคือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้ เราต้องเผชิญกับความทุกข์ ความเจ็บปวด ความเปราะบาง และความตายเป็นที่สุดครับ เมอร์หรือมดยอบ คือสัญญาณที่ทำให้เรากลับมาตระหนัก และเรียนรู้ว่า ปลายทางของชีวิตคือความตาย แต่ความตายจะมีความหมาย ก็ต่อเมื่อเราจุดกำยานให้กับชีวิตของเราอย่างสม่ำเสมอ ใครเคยไปไหว้พระในวัดจีน ตามศาลเจ้าจีนเราจะเห็นธูปที่เป็นขดๆนะครับ ที่เป็นขดๆขดๆขดๆขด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  แล้วเขาก็จะจุดเอาไว้ จริงๆนั่นเป็นกำยานแบบนึงนะครับ แล้วเป็นกำยานที่กว่าจะหมดอ่ะ มันขดแบบใหญ่มากอ่ะ แล้วคุณลองลองนึกดูดิ ว่าเมื่อคุณอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นนะ คุณทำงานแบบนั้นนะ คุณทำไปมีความสุขไปเรียนรู้ไป ชื่อเสียงของคุณจะเป็นยังไงครับ การที่คุณได้ทำความดีอยู่ตลอดเวลา อย่างน้อยที่สุด อาจจะไม่ตลอดเวลาก็ได้ แต่ก็ดีมากกว่าชั่ว ทำชั่วแบบปุ๊บปั๊บแบมแบมบ้างก็ได้นะ เออ แต่เราก็ยังทำความดีต่อเนื่องอยู่ไม่ขาดสาย หรือใครบางคนที่แบบว่าฉันทำชั่วมาตลอดชีวิตแล้ว ก็ไหนๆก็ต้องทำอ่ะ ก็ทำความดีพ่วงเข้าไปด้วย มันก็ไม่ได้ทำให้เราแบบได้อะไรหรือลดอะไรในตัวเราลงไปนี่ แค่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง เชื่อเถอะครับว่าของขวัญทั้งสามอย่างนี้ แม้เราจะไม่ใช่คริสตศาสนิกชนครับ แต่เราสามารถ adopt สามสิ่งนี้เข้ามาในตัวเราได้ และเชื่อผมเถอะว่าเมื่อเราได้รับ และโอบกอดมันไว้ มันจะพัฒนาชีวิตเราได้จริงๆ ส่วนใครที่เป็นคริสตศาสนิกชน ใครที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ ใครที่เชื่อในพระเจ้าอยู่แล้ว ก็ขอให้คุณได้รับของขวัญนี้จากพระเยซูคริสต์ครับ จากวันคริสต์มาสที่พระองค์ทรงเกิด สามของขวัญนี้ส่งทอดมาถึงคุณ คุณจงโอบรับสามของขวัญนี้เอาไว้ และจงใช้มันร่วมกับพระพระวจนะของพระเจ้า ร่วมกับพระวจนะของพระเยซูคริสต์ และพัฒนาชีวิตของคุณ ไปถึงปลายทางแห่งความสุข ปลายทางแห่งความสำเร็จนั้นให้ได้ครับ แล้วเชื่อผมเถอะว่า เส้นทางของพระเป็นเจ้าจะโอบรับคุณแน่นอนครับ และนี่คือ FANG TEE PODCAST ใน อี พี นี้ Merry Christmas and Happy New Year ครับ